กราบสบายดีพี่น้องสุขุสุคน ไล่ไก่ไปล่าไว้ไล่ไก่ไปผูกไก่ผูก ไล่ไก่เด้อ เซอเซอ อัดประตูอัดตูอัดตู เจ๊ขนมให้น้องก๊อฟก่อนพี่น้อง ขนมนี่เซฟไปพี่น้องหอมหอม ขนมอัน ขนมจีนนะเขาจะว่าเซฟเลยโอ้ยลูกอะ ไป จะเป็นตุ่มพี่น้องหน้ายังดำอยู่ ขาวเลย คอแบบ ขาวหน้าเขาดำ คือกล้วยทอดเด้อพี่น้องอันนี้ แซ่บเจ้านี่ อยู่เฮือนมื้อนี้แหละพี่น้อง ไปไล่ไก่มา แซ่บพี่น้องกล้วยทอด ครับ จับไปถูกทาง ไอ้หนุ่ม นี่โง่
น้ำมัน
อืม
น้ำมัน นะ
สกอตล้างถ้วย
นะ
สี่อัน
อัน แม่
สไลด์
แม่
หนึ่งตุ๊ก
แม่
ไปล้างถ้วยอยู่พุ่นพี่น้อง แล้วก็ ยางรัดกับข้าวถุงหนึ่งให้บอเขียวขึ้นไปเวียให้กับข้าวตอนเช้า เม็ดบักทั่วเออเม็ดเม็ดผักบงถุงหนึ่งเอาไปปลูก น้ำตาลถุงน้อยพี่น้องเอ้ยน้ำตาลแพง ประหยัดกินเอาซื้อถุงน้อย ได้ถุงหนึ่ง ถุงชูรส ถุงหนึ่งพี่น้องถุงน้อยแพงขนาดเลิกของ แพงให้เบ้าพี่น้องโควิดเขาส่งเครื่องมาบ่ได้จากไทย อันนี้มักเล่นหนาวแล้วเอามาขอน้องพระเจ้ามาเอาในมันสีไปกาปลูก ปลาร้าขวด ปลาร้าหัวทง หอมหอม ชีวิตของเฮาขาดปลาร้าบ่ได้พี่น้องแซ่บ
เก้า
แซ่บ
นับ
ขาดปลาแดกบ่ได้
nine
สาวอึ่งโพนสะอาด ขาดปลาแดกบ่ได้
nine
ขาดปลาแดกบ่ได้
nine
แม่น้องก๊อฟขาดปลาแดกบ่ได้
nine
แปรงสีฟันสองอันของเบาเขียวของสาวอึ้ง ไปพุ่นละเฮาบ่เอาเอาเฮาบ่เอาแปรงสีฟันอยู่เฮือนไปนะพี่น้อง
เกีย นะ
เฮาไปหน้าเฮากับเมื่อเทื่อเฮานอนหน้าเฮาก็แปรงอยู่หน้าเลย
กูกู กูกูกู
เฮากลับมาบ้านเฮาก็เอาแปรงสีฟันเก่าเฮาแปรงต่อถ้าเอาไปเอามาลืม
กู กู
เลยซื้อใหม่ ยาสีฟันหนึ่ง หนึ่งหลอดบ่เอิญหนึ่งหลอดเนาะ กล้องก็เป็นสีมัวๆหนึ่งหลอด
กูนะ
มักพริกหนึ่งกิโลป้าต้องนักในเนี่ยก็พอนัก ในบักหลายนะพี่น้อง มักพริกหนึ่งกิโลเพ่นแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
กระเทียมหนึ่งโล กระเทียมหนึ่งโล
หนูเรียมหนู
ไปไว้อยู่นะ
เนี่ย
ขาดบ่ได้
ไหน
แป้งหนึ่งอันพี่น้องเลย
ในบ้าน บ้าน
ซื้อปองน้อยมัน แห้งหลายปองใหญ่บ่ได้ ประหยัดท่าเอา อาบน้ำมาละมันเหนียวกระตนกระโตเฮาทาแป้งพี่น้อง
อะไร
ผงซักฟอกผงผงผงซักฟอกอันน้อยพี่น้อง สบู่กานกแก้วหนึ่งแพ็ค สบู่กานกแก้วหนึ่งแพ็ค ผงซักฟอก
ก็
หนึ่งถุง อันนี้ไว้ ถุงนี้ไว้ให้น้องใต้อยู่เฮือน ถุงนี้สะอื้นสิไปใส่เองอยู่หน้าพี่น้องใส่เองอยู่หน้า
นะ แม่
อย่าบังมากล้องแม่ นั่งลงนั่งลงนั่งลง อันนี้คือ มวยหนึ่งข้าว
กว้าง
กระเตี๋ยวมันพี่น้อง ตาบะพิเศษ อันนี้ก็ ราคามวยนี่แหละ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทอันนี้สามบาท ห้าสิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาท หม้อหนึ่งในของไทยเด้อพี่น้องเพิ่นว่าของไทย เพิ่นว่าของไทย
ไม่
ตับแพงเด้อร้อยสามบาทอันแพง
ไม่
บัดในนี้อันนี้แพงกว่าหมู่หม้อหนึ่งแพงกว่าหมู่ร้อยสามบาท
เอ๊ะเดี๋ยวกับ เอ๊ะเดี๋ยว เรื่องของอะไรของไหน โอ้
ไปแล้วนึ่งข้าวอยู่พุ่นเลย
ของไหน โอ้ย ของไหน
ใหญ่ครัว
กูไหน
ให้น้องตายอยู่เฮือนผู้เดียว
กูไหน
น้องก๊อฟกับสาวอึ้งแหละไปอยู่หน้า
กูไหนไหน ดิ กูไหนไหน
ไปอยู่พุ่นแหละ มันบ่ค่อยมีสัญญาณพี่น้องเลย
กูไหน ไหนไหน
สัญญาณมือถือบ่ค่อยมี
มันมัน มัน
ก็สิบ่ได้ค่อยลงคลิปปานใดดอกพี่น้องเลยอ่าถ้าเบิ่งก่อน เถื่ออาจจะถ่ายมื้อละคลิป สิให้บ่เขียวออกมาโหลดแบบว่าถ่ายแล้วก็ใช้เอาบ่เขียวออกมาโหลดอยู่อัน ในเมืองพี่อยู่อันบ้านสะอื้อพี่ เดี๋ยวว่าเป็นโหลดอยู่หน้าเวียกเพิ่นมันมีสัญญาณถ้าอยู่หน้าหั่นแหละ มันมีสัญญาณโหลดกะ สิบนาทีนี่พี่น้องประมาณอยู่สองชั่วโมงหรือสามชั่วโมง จังแล้วคลิปหนึ่งนะพี่น้องลำบากนะ มันไม่ง่ายๆนะเฮ็ดคลิปกะขนมข้าวกับไป ไปลิ้นเลย กล้วยทอดเนาะของหวานบำรุง เมื่อวันนี้ละของเรามาซื้อมาเมื่อนี้ ก็ ก็ตื่น เป็นกระเทยบ้างนะเป็นกระเทยบ่หรอก หืม
แม่
อืม
แม่
ไม้สิเป็นกระเทยบ่หรอก
เอ็ม
อ๋อมันบ่กินหรอก เอาขนมป้อนน้องฮะ เก็บเครื่องอย่างคืนกับยันหลง เพราะว่าเขาเอาไปแล้วโยกไปเลย เดี๋ยวมันสิหลงสิลืมเนาะ เพราะว่าเขาแยกแล้ว ของที่เขาเสียไปหน้าเขาแยก เฮาบ่ได้รวม เอ้าลงแล้วอัน นี้ไว้อยู่เฮือน อ้าวไม่ลูกแม่โอ้ยเนาะมันเหี้ยแล้วก็บ่มีอัน แนวหนึ่งข้าวละลูกเอ้ย
กล่องแม่
อืม
กล่องแม่
หน่วยหนึ่งข้าว
กล่องแม่แม่
หน่วยหนึ่งข้าว แฟบอันนะลูก
กล่อง กล่องแม่
เออแพบลูก
แม่แม่
แพบ
แม่โอ้ย
เออแพบ
โอ้ย ยัง ยัง
นมอ่ะนะฮะ
เอ้ย เอ้ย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 
ดีใจน้องก๊อฟน้องก๊อฟจะได้เป็นคนป่าแล้วพี่น้อง เยี่ยมที่ดำหน้าเฮาไปอาละไม้แล้วก็ สิปลูกผักปลูกหญ้า ไว้กินนะพี่น้องแล้วก็ เฮาก็เตรียมไว้มื้ออื่นเฮาก็ตอนแรกก็ให้บักเขียวคนไปตอนเช้าซื้อสิขี่มอเตอร์ไซค์ไปก่อน พอบักเขียวเลิกเวียกสี่โมงก็สิได้ขนบ่อนอยู่บ่อนนอนซื้อก็สิเก็บบ่อนอยู่บ่อนนอนไปนำพี่น้อง ไปกาเกียมไปนำ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสาวอึ่งโพนสะอาดในเด้อจ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัย นำพี่น้องสุขุสุคนนำพี่นำป้า นำลุงนำเอื้อยนำอ้ายแล้วก็ นำทุกๆคนนะจ้าที่เข้ามาเบิ่งคลิป ที่เข้ามาชมคลิปสาวอึ่งจนจบคลิปนี้ก็ ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขุสุคนในวันปีใหม่เนาะคือก็ ไปเข้าดาวอยู่เถียงนาไปเลยพี่น้องเลยเข้าดาวอยู่ป่าอยู่ดง <laughs> อยู่ในเมืองกับ เฮาก็งบน้อยเฮาก็ พู้นแหละไปลี้อยู่ป่าอยู่ดงพู้นแหละบ่ได้สร้างสรรค์ดอกปีนี้ เฮ็ดนา Happy New Year เด้อพี่น้องสุขุสุคน ปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้พี่น้องพบแต่สิ่งดีๆแล้วก็ มีความสุขหลายๆแล้วก็ให้โควิดเซาจากโลกใบนี้แล้วก็ให้ อีสานให้อัน ประเทศเปิดไวๆ พี่น้องหลายๆคู่หลายคนอ่ะ ที่อยู่ต่างประเทศก็อาจจะอยากกลับบ้านเนาะกลับยังบ่ได้ก็ ขอให้เปิดประเทศไวๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็ค่าครองชีพของคนลาวก็สู้สิบ่แพง ถ้าประเทศเปิดนะแต่ช่วงนี้แพงแพงพี่น้องซื้ออย่างก็แพงแฮง พอกันคลิปหน้าเด้อจ้า